สวัสดีตอนเช้าจ้าเพื่อนๆ วันนี้เราจะไป ใส่ถุงกันนะคะเพื่อนๆคุณแม่ชอบ กินนึ่งมันจ้า เราจะได้แกงปลาด้วยแกงปลา แล้วก็ไปทำบุญตักบาตรจ้า นึ่งมันจ้ะ ไปตักบาตรอุทิศให้คุณแม่นางฟ้า แกงปลา นี้มันนึ่งจ้า เพื่อน ใส่ถุง เลือกเอาอันที่สวยๆแล้วกันเนาะ มือล้างแล้วนะคะ กี่อันดีถ่ายก่อนถ่ายคลิปก่อน โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปตักบาตรกันนะคะเพื่อนๆอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะเพื่อน ใส่ถุง เลือกเอาอันที่สวยๆแล้วกันเนาะ มือล้างแล้วนะคะ กี่อันดูทางโน้นเป็นยังไงบ้างเมื่อก่อนโทรหากันทุกวัน อันนี้โทรหากันก็ไม่ได้ ก็นี่แหละค่ะ ไป ประมาณนี้จ้าของที่เราจะไปใส่บาตร ตักบาตรให้คุณแม่นางฟ้าเนาะ อันนี้ถุงตักบาตร ชอบกินมันชอบกินแกงปลาชอบกินอะไรก็ ใส่บาตรกัน หายแล้ว ใส่บาตรเตรียมของไปใส่บาตรแต่ คุณแม่ชอบ กินนึ่งมันจ้า เราจะได้แกงปลาด้วยแกงปลา แล้วก็มันนึ่งจ้ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมของกันนะคะ นึ่งมันของเราก็สุกแล้วหอมเลย มานี้จ้าของที่เราจะไปใส่บาตร ตักบาตรให้คุณแม่นางฟ้าเนาะ อันนี้ถุง สวัสดีตอนเช้าจ้าเพื่อนๆ วันนี้เราจะไป ใส่บาตรกัน หายแล้ว ใส่บาตรเตรียมของไปใส่บาตรแต่ เราจะไปทำบุญตักบาตรให้คุณแม่นางฟ้า คิดถึงแม่ไม่รู้จะโทรหาตรงไหนไม่รู้จะเป็นยังไง ใส่บาตรกัน หายแล้ว ใส่บาตรเตรียมของไปใส่บาตรแต่ อยู่ทางโน้นเป็นยังไงบ้างเมื่อก่อนโทรหากันทุกวัน อันนี้โทรหากันก็ไม่ได้ ก็นี่แหละค่ะ คุณแม่ชอบ กินนึ่งมันจ้า เราจะได้แกงปลาด้วยแกงปลา แล้วก็ถ่ายก่อน ถ่ายคลิปก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปตักบาตรกันนะคะเพื่อนๆ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ทำบุญให้แม่จะได้สบายใจนิดนึงเนาะ โอเคค่ะ ไปตักบาตรกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะแกงปลา นี้มันนึ่งจ้า มะม่วงสุก มะม่วงสุกเดี๋ยว จะปอกใส่ถุงดีๆจ้ะ ยังไม่ได้ทำ รีบมา ใส่ถุงกันนะคะเพื่อนๆ ใส่ถุง เลือกเอาอันที่สวยๆแล้วกันเนาะ มือล้างแล้วนะคะ กี่อันดีอะ 3 หรือ 4 4แล้วกันเนาะ ร้อนอยู่เลยอ่ะ เราจะไปทำบุญตักบาตรให้คุณแม่นางฟ้า คิดถึงแม่ ไม่รู้จะโทรหาตรงไหน ไม่รู้จะเป็นยังไง ประมาณนี้จ้า ของที่เราจะไปใส่บาตร ตักบาตรให้คุณแม่นางฟ้าเนาะ อันนี้ถุงไก่ทำบุญตักบาตรจ้า นึ่งมันจ้ะ ไปตักบาตรอุทิศให้คุณแม่นางฟ้า เราจะไปทำบุญตักบาตรให้คุณแม่นางฟ้า คิดถึงแม่ ไม่รู้จะโทรหาตรงไหน ไม่รู้จะเป็นยังไง ไปทำบุญตักบาตรจ้า นึ่งมันจ้ะ ไปตักบาตรอุทิศให้คุณแม่นางฟ้า อยู่ทางโน้นเป็นยังไงบ้าง เมื่อก่อนโทรหากันทุกวัน อันนี้โทรหากันก็ไม่ได้ ก็นี่แหละค่ะ มะม่วงสุก มะม่วงสุกเดี๋ยว จะปอกใส่ถุงดีๆจ้ะ ยังไม่ได้ทำ รีบมา มะม่วงสุก มะม่วงสุกเดี๋ยว จะปอกใส่ถุงดีๆจ้ะ ยังไม่ได้ทำ รีบมาเพื่อน ใส่ถุง เลือกเอาอันที่สวยๆแล้วกันเนาะ มือล้างแล้วนะคะ กี่อันดี ประมาณนี้จ้า ของที่เราจะไปใส่บาตร ตักบาตรให้คุณแม่นางฟ้าเนาะ อันนี้ถุงเราจะไปทำบุญตักบาตรให้คุณแม่นางฟ้า คิดถึงแม่ ไม่รู้จะโทรหาตรงไหน ไม่รู้จะเป็นยังไง จ้า ใส่บาตรกัน สายแล้ว ใส่บาตรเตรียมของไปใส่บาตรจ้ะ มะม่วงสุกมะม่วงสุกเดี๋ยว จะปอกใส่ถุงดีๆจ้ะ ยังไม่ได้ทำ รีบมา มะม่วงสุกมะม่วงสุกเดี๋ยว จะปอกใส่ถุงดีๆจ้ะ ยังไม่ได้ทำ รีบมาทำบุญตักบาตรจ้า นึ่งมันจ้ะ ไปตักบาตรอุทิศให้คุณแม่นางฟ้า เราจะไปทำบุญตักบาตรให้คุณแม่นางฟ้า คิดถึงแม่ไม่รู้จะโทรหาตรงไหนไม่รู้จะเป็นยังไง คุณแม่ชอบ กินนึ่งมันจ้า เราจะได้แกงปลาด้วยแกงปลา แล้วก็ตักบาตร ชอบกินมันชอบกินแกงปลาชอบกินอะไรก็ตักบาตร ชอบกินมันชอบกินแกงปลาชอบกินอะไรก็ มะม่วงสุกมะม่วงสุกเดี๋ยว จะปอกใส่ถุงดีๆจ้ะ ยังไม่ได้ทำ รีบมาเนี่ย3 หรือ 4 4แล้วกันเนาะ ร้อนอยู่เลยอ่ะ ประมาณนี้จ้าของที่เราจะไปใส่บาตร ตักบาตรให้คุณแม่นางฟ้าเนาะ อันนี้ถุงเราจะไปทำบุญตักบาตรให้คุณแม่นางฟ้า คิดถึงแม่ไม่รู้จะโทรหาตรงไหนไม่รู้จะเป็นยังไง มะม่วงสุกมะม่วงสุกเดี๋ยว จะปอกใส่ถุงดีๆจ้ะ ยังไม่ได้ทำ รีบมาเนี่ย3 หรือ 4 4แล้วกันเนาะ ร้อนอยู่เลยอ่ะ ไปทำบุญตักบาตรจ้า นึ่งมันจ้ะ ไปตักบาตรอุทิศให้คุณแม่นางฟ้า อยู่ทางโน้นเป็นยังไงบ้างเมื่อก่อนโทรหากันทุกวัน อันนี้โทรหากันก็ไม่ได้ ก็นี่แหละค่ะ ไปป่า เนี่ย3 หรือ 4 4แล้วกันเนาะ ร้อนอยู่เลยอ่ะ แกงปลา นี้มันนึ่งจ้า ใส่ถุงกันนะคะเพื่อนๆสวัสดีตอนเช้าจ้าเพื่อนๆ วันนี้เราจะไปทางโน้นเป็นยังไงบ้าง เมื่อก่อนโทรหากันทุกวัน อันนี้โทรหากันก็ไม่ได้ ก็นี่แหละค่ะ ไปมันนึ่งจ้ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมของกันนะคะ นึ่งมันของเราก็สุกแล้ว หอมเลย แกงปลา นี้มันนึ่งจ้า ตักบาตร ชอบกินมันชอบกินแกงปลาชอบกินอะไรก็อยู่ทางโน้นเป็นยังไงบ้าง เมื่อก่อนโทรหากันทุกวัน อันนี้โทรหากันก็ไม่ได้ ก็นี่แหละค่ะ ไปถ่ายก่อน ถ่ายคลิปก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปตักบาตรกันนะคะเพื่อนๆ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ